สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเพื่อนๆ มาซอยดอกดิน ชำทุเรียนหน่อย ทุเรียนถอนนะครับ เอาออกจังสิละครับ งัดออกมาแล้วก็ ถอนขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดรากนะครับ ตัดราก มันยาวเกิน นะครับ แต่ยาวเกินเราก็ตัดออก นี่แหละครับ ทุเรียนถอน ต้นละสิบห้าบาทเพื่อนๆนะครับ เอามาเลี้ยงเอา นะครับเกษตรมือใหม่ นะครับเราบ่ต้องไปลงทุนหลาย ต่อไปลงทุนต้นที่เพิ่นเลี้ยงไว้แล้วก็ ราคาพอสมควรอยู่เด้เพื่อนๆนะครับ ราคาสูงพอสมควรอยู่ มื้อนี้จะเอาลงถุงสามสิบห้าต้นนะครับ ก็จะลงถุงสามสิบห้าต้น เพิ่นเอิ้นทุเรียนถอนนะครับ ชาวสวนเพิ่นเอิ้นดอกว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกนะครับ ครั้งแรกคือกัน ก็เลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาซอยเฮ็ด แยกออกจากถุงนะครับส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้เฮ็ดมื้อรุ่นนะครับ เราก็มาแยก แยกจังซี่แล้วครับ ถ้าเราโหลดขึ้นเลยบ่ได้นะครับรากจะช้ำ นะครับเพราะว่ารากสานกันอยู่ เพิ่นเพาะ ใส่ถุงไว้ นะครับเป็นถุงจังซี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็เสียบยอดพันธุ์ดีนะครับ นี่คือยอดพันธุ์ดี เมื่อ แผลสมานกันดีแล้วเราก็มาตัดออกนะครับเชือก เฮ็ดไปซั่นล่ะครับเพื่อศึกษาเรียนรู้ เฮาเกษตรกรมือใหม่ ไปลงทุนต้นละสี่ร้อยห้าร้อยตายก็เสียดายเนาะ เพื่อน สิบห้าบาทนี่ตายก็บ่เป็นหยัง <laughs> ตายโลดกันอยากตาย <laughs> บอกพร้อม นะครับตายโลดกันอยากตายสิบอกพร้อมแล้วครับ แล้วก็เฮ็ดไปแล้วครับเป็นการศึกษาเป็นการทดลอง สิ่งใดที่เราบ่เคยเฮ็ดบ่ใช่ว่าเราจะเฮ็ดบ่ได้นะครับถ้าเราบ่ลองเมื่อคิดได้แล้วก็ลองไปเลยครับ ลองทำลงมือทำนะครับไม่ลองไม่รู้ สิ่งต่างๆนะครับที่ชาวสวนนะครับท่านอื่นๆเฮ็ดได้ เฮาก็ คงสิบ่มีปัญหา เนาะพี่น้องเนาะผิดถูกก็จังค่อยว่ากัน ผิดเป็นครู นะครับการเรียนบ่มีมื้อสิ้นสุดดอกพี่น้องนะครับ การเรียนไม่มีวันสิ้นสุด เนี่ยนะครับครบแล้ว สามสิบห้าต้น ที่เหลือเราก็ เอาไว้ถ้าเพาะอีก นะครับ ถุงละเก้าร้อยบาทเพื่อนๆนะครับ ถุงละเก้าร้อยบาทปลูกลงไปพี่น้อง นะครับ คุยมะพร้าวใส่มาขึ้น มือใหม่เฮ็ดหยังกันจังซี่ล่ะครับ เราก็ลองเลี้ยงมึงนะครับห้าสิบหกสิบต้น เลี้ยงรอดจักสิบต้นนี่ก็ คุ้มแล้วครับ คุ้ม คุ้มในการศึกษาในการเรียนรู้ของเรา โอ้ดำๆจังซี่ คือสิเป็นเชื้อราแต่บ่เป็นหยังนะครับเรามีน้ำยากันเชื้อรา นะครับเราแช่ไว้เลยเราก็จะได้ทุเรียนพันธุ์ดี ถุงนี้มีแต่หมอนทองนะครับ ดอกดินบ่ได้คะกันมานะครับจำพวกนกจิบหรือว่า อ่า หลายๆสายพันธุ์นะครับ การหยอกการเหย้าอิหยัง นี่ก็เป็นทุเรียนบ้านแต่ว่ายอดเป็นทุเรียน พันธุ์ดี นะครับพันธุ์ดีก็หมายถึงว่า คัดเอายอด ตัดเอายอด นะครับ ทุเรียนหมอนทองมาเสียบใส่ เมื่อเสียบได้กำหนดเวลา นะครับ เพื่อนก็จะ เพาะลงถุงก็มี นะครับ ขายเป็นทุเรียนถอนก็มี แบบนี้แหละครับ ทุเรียนถอนแบบ ดอกดินซื้อมานี่แหละ นะครับ ได้แล้ว ได้แล้วห้องกะลิแหนงนะครับ ลิแหนงก็ใส่มีดก็ได้นะครับ มีดคมๆนะครับ นะครับ ตัดหักอะประมาณสาม สาม สามนิ้วเฮานะครับสามนิ้วเฮา นี่นะครับ ประมาณสามนิ้วเฮา ประมาณนี้ นี่คือน้ำยาเร่งรากนะครับ แช่ไป นะครับ ก่อนจะเอาลงถุง แช่น้ำยากันเชื้อรา เราก็ได้ทุเรียนพันธุ์ดี แต่ว่าเราต้องเสียเวลาเลี้ยงหน่อยนึงนะครับ ถ้าเราบ่อยากเสียเวลาเลี้ยงเราก็ซื้อในสวน นะครับ ต้นละหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปถึงห้าร้อย พันหนึ่ง สองพันพุ่นล่ะพี่น้อง อุ้ยบ่มีเงินซื้อปานนั้นหรอกดอกดิน นะครับ แต่เก้าร้อยก็กั้นใจซื้ออยู่ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้นะครับ เมื่อเราอยากทดลองไง ถ้าเราอยากทดลองเราก็ต้อง จั่งซี้แหละครับ กั้นกัดเขียวซื้อโลด ครับ เราได้ศึกษาเรียนรู้เรื่อง การเพาะการชำการเลี้ยงนะครับ ก็จะได้เป็นประสบการณ์ ก็จะได้นำไปเป็นเทคนิคนะครับ ใน การต่อยอดครั้งต่อไป นะครับ บางคนว่าโอ้ยบ่ลงทุนปานนั้นหรอก ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ ความชอบของคนนี่ต่างกันนะครับ จังดอกดิน ถ้าชอบละกล้าที่จะลงทุนนะครับ เก้าร้อยถามสำหรับผมเนี่ยหลายอยู่เด้พี่น้องนะครับ หลายอยู่ แต่ก็ อยากลองแหม เมื่อเรามีแนวทางแล้วนะครับตั้งใจแล้ว เราก็บ่ปล่อยโอกาส นะครับ คิดแล้วต้องลงมือเฮ็ดเลยนะครับ เท่าที่เรา ทำได้ เนาะเพื่อนๆ จะคิดแต่ว่า เราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ เราต้องคิดซะว่าเราต้องทำได้เนาะ บ่ได้น้อยก็ได้หลายตัว ดอกดินคิดว่านะครับ เมื่อคิดจังซั่นแล้วก็ สั่งซื้อเลยครับเข้าไปในเพจเด้อเพื่อนๆนะครับเพจ หรือว่าในกลุ่ม ทุเรียนเพาะเมล็ดบ้านบาทนะครับ อยากจะพิมพ์มัน เข้าไปใน เฟซบุ๊ก แล้วก็พิมพ์นะครับ ดอกดินบ่ได้คัดลอกลิงก์มาให้เด้ นะครับมาไว้เด้ นะครับ บ่ได้คัดลอกลิงก์มาไว้ในคลิป มันคัดลอกมาไว้พี่น้องก็บ่กล้ากดเข้าดอก <laughs> ในวันลิงก์มันนี่ <laughs> เออ ดอกดินก็ว่าไปตลกขบขันมาซั่นล่ะครับอืม พอได้ คลายเครียดแช่น้ำยาไว้สัก พักนะครับ ก็ลงช้ำลง นะครับคันสิปลูกก็บ่ได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ไม้ไม้แหลมๆเฮา นะครับเสียบลงไป นะครับ นะ เสียบลงไปแล้วก็เอารากนี่ลง โอ้หากนี่บาน หากนี่บานก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไม้แหลมๆนี่ นะครับเสียบเข้าไป งัดเข้ามานะคันบ่คักใจก็งัดเข้าไปอีกนะครับ มือกดๆนะครับนิดนึง นะครับบ่ให้มันสูงได้พี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เราก็เลี้ยงไปเถอะนะครับ ส่ำนี้แหละครับ เมื่อสมานดีแล้ว นะครับเราจึงคอยมาตัดออก ครับตอนนี้ก็ยังบ่มั่นใจดอกดินยังบ่มั่นใจดอกดินก็สิยังบ่ตัดตัดนะครับ ก็ใส่ถุง นะครับรดน้ำพอเดือนหนึ่งเขาก็จังค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเอาปุ๋ยมาห้อย นะครับในถุงนี่แหละนะครับ เขาก็จะได้ ทุเรียนนะครับ เขาก็ต้องรอให้มันครบปีนะครับ จังสิได้เอาไปปลูก บ่ครบปี ของเฮาเลี้ยงนะครับต้นละสิบห้าบาท บ่ครบปีก็ยามันละของข่อยมีเยอะ ปลูกเลย <laughs> คนเฮาเปลี่ยนแปลงกันได้เนาะเพื่อนๆ <laughs> ตายปลูกไหมตายปลูกไหมต้นละสิบห้าบาทอย่าไปซีเรียสพี่น้องนะครับ ถ้าเฮาไปซีเรียส คิดมากมันไม่ได้ทำ นะครับฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ ลงมือทำทดลอง นะครับ ทดลองไปเรื่อยๆอีหยังก็แล้วแต่ ถ้าบ่เรียนถ้าบ่รู้ถ้าบ่ดูถ้าบ่เห็น นะครับดูเห็นแล้วก็ต้องลงมือทำขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ชาวสวนทุกท่านหรือเพื่อนๆที่กำลังคิดว่าอยากจะปลูกทุเรียนต้นหนึ่งสองต้นข้างบ้านข้างรั้วนะครับลองเมืองพี่น้องลองเมืองลองปลูกเมืองนะครับบ่เสียหลาย ต้นละห้าสิบหกสิบก็ได้นะครับมาปลูก พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ